นี่แม่นซิดงัวแดงบ่
มันจะแม่น
บ่ค่ะวะ อยากลองกินเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ที่เขารีวิวกันนั่นน่ะเอาเบิ่ง
หาเลย รสหมากสตรอเบอรี่
พอเลย
อ่ะอ่ะบางเนาะ อืม
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี
ตอนนี้ถือกับน้องบัวคำอยู่ในเมืองพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ว่าสิเดินทางกลับจักสิฮอดหรือบ่พอดีได้มาในเมืองก็เลยว่า <laughs> เข้าไปหานค่ะเนาะนี่แม่นซิดงัวแดงบ่
มันจะแม่น
บ่ค่ะวะ ทิพย์น่ะเห็นใน TikTok หั้นหลายเนาะว่าเขาเจ้ารีวิวอิหยังกันหั้นนะแบบ จากที่บ่ได้บ่ได้มักซีดหั้นนะก็มักอยู่เวลากินพิซซ่าอิหยังแต่แบบว่าแบบกินแบบเป็นเนยเป็นหยังหั้นคือที่บ่มักเนาะแต่ว่าเห็นเขาเจ้ารีวิวหลายๆก็เลยว่า อยากลองกินเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ที่เขารีวิวกันนั่นน่ะ
ต้องลอง
ก็เลยไปหามาจั่งใดเนาะ
เด้
อันนี้ก็เท่าไหร่แพงอยู่เดะนี่ซีดนะสองสามร้อยสามร้อยปลายนิดๆอู้เนี่ยเกือบเบิ่งดูมันสิมันสิเป็นจั่งใดราคาแพงแพงเบิ่งอยากลองอยากลองกินอีทั้งที่บ่เคยกินนะพี่น้อง ไปจีนก็ว่าอยากกินเต้าหู้ลาวบ่เห็นก็เลยบ่ได้กินซ้ำ
จะบ่ฮอดเรือนเขามาอยากกิน
<laughs> เอ้าเห็นเขารีวิวเขาว่าต้องแช่เย็นไว้แกะยากแต่ซาแท้วะ
แกะบ่ถึกเมืองติฮะ
เออแกะแล้ว
<laughs> เขาเฮ็ดให้แกะง่ายเลย
เอามึง
คือเข้มบ่ <laughs> เข้มมือวะ
<laughs> รสชาติอะไรเดี๋ยวมันเป็นไงมันก็แค่มันซีดนั่นแหละแต่ว่ามือเอยก็บ่ได้ล้าง
<laughs> อยู่คือโนะกินนมงัวเนาะ
เป็นไดแซ่บบ่
อืม
มันเป็นไงได้ประมาณอืม
มันก็คือกิน นมนมงัวนะ
มันเป็น มันเป็นก้อนๆนี่พี่น้องเขาก็กินเมื่อนำรสนี่เด้แพงนะเนี่ยอยากลองซื่อๆพี่น้องคันว่าให้ซื้อกินตลอดก็คือแซ่บบ่
ก็แซ่บอยู่ พอกิน
มันเป็นได้เด้
แต่คันให้มักหั้นบ่มัก
เบิ่งเบิ่ง
มันกินนี่คือนมงัวนะ
เราบ่เคยกินเราก็เลยอยากลอง กินนะ กินกะคล้ายๆคือนมบูดนี่
อืมมันอยากส้มๆ
อืมคือนมส้มเนาะ
ก็แซ่บพอกิน กินกับผักเขาบอก
มันเป็นไงวะอืมคือกลิ่นหยังเนาะคือรสชาติคล้ายๆเคยกินอันพาสต้าบ่
หึ
อิหยังก็บ่แม่นบิกินี่เนาะอิหยังเขาเอิ้นว่าสกีเออบ่แม่นสปาเกตตีสปาเกตตีที่มันเป็นโตอันรสขาวๆหั้นเด้
อืม
คล้ายๆบ่ตัว
ๆรสชาติมันคล้ายหน่อยๆคล้ายหน่อยหนึ่งแต่มันอยากส้ม
เออแต่ว่าแต่ว่ามันมันเด้
แม่นมันมันแล้วก็
เข้มๆ
ได้กลิ่นนมงัว
ก็ก็คล้ายนมงัวต่างแต่ว่ามันมีรสเค็มเนาะ
อืม
เขาว่าเป็นอาหารกินลิ้นอะนะพี่น้อง
กินกับผักกินข้าวมักเลย
เยี่ยมมากเอาลองอีกบาดหนึ่งมันบ่แม่นเค็มมือเอื้อยแล้ววันนี้มันต้องเค็มอีหลีมันก็มันก็บ่ได้เค็มหลายแต่มันก็มีความเค็มแล้วก็มีความมีความจั่งใดวะมีความหอมของนมแล้วก็ส้มนิดๆบ่ส้มอยู่บ่ฮึอืมส้มๆ
มีน้ำบ่
ส้มๆเค็มๆบ่มีเอาออกหมดแล้วเนี่ยมันก็แซ่บก็ยังอยู่แต่บ่คำแซ่บน้ำบ่มีมีแต่กินอันนี้หั้นแหละแต่บ่มีบวง
บวงเขาก็บ่ให้อันนี้
อันนี้เป็นโยเกิร์ตยี่ห้อซาวบาทนี่ยี่ห้อนี้หั้นที่เคยกินมาแต่ใดแต่ใดแล้วพี่น้องแซ่บๆน่าอันนี้เป็นของลาวแต่บ่เข้าใจว่าที่ว่าเพิ่นเขียนว่าซาวบาทหรือว่าได้มาจากซาวบาทหรือจั่งใดก็บ่รู้อือสรุปก็แซ่บอยู่เดะ
มันต้องแกะกินเลยบ่ต้องใส่บวง
อ้าวขอลองอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเอามือให้อ้ายลองว่าจะเป็นจั่งใด
ยังบ่รู้รสชาติบ่เลยนี่
<laughs> ปานซิมหมากอันนั้นอยู่อันนั้นวะ
จะหมดยังบ่รู้รสชาติสรุปมันมีบ่อนทางแกะอยู่เด้บ่มีบ่นี่เด้บ่เขาให้ดึงนี่
เออเขาเจ้าห่อได้จั่งใดเนาะอืมเออลืมให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
พอแล้วเด้อเฮาเด้อ
อ้าว <laughs> ก่อนสุดท้ายบ่คำให้โจ้แล้วนี่อีกก้อนหนึ่งน่ะพี่น้องเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนจะไปก่อนอันนี้เนาะก็เป็นนมเป็นก้อนสิมันก็แซ่บอยู่แล้วเนาะกินไปกินมาแล้วแต่ว่ากินไปกินมาก็เลี่ยนๆจั่งใดบุมันบ่มีทิชชู่พี่น้องใส่ใส่
เว้
ใส่ปากอืมมีบ่เป็นได้บ่คำ
เฮ้ยพอกินอยู่
เป็นเข้มๆนุ่มๆเนาะคันเฮาเซากินนี่สิคิดฮอดมันแหละเบิ่งนี่
อืม
เข้มๆกินแล้วอยากกินน้ำเนาะ
มื้อนี้ก็จะมากินตัวนี้ต่อ ตัวนี้หั้นพอกินได้ ตัวนี้แซ่บ แซ่บเลยบ่พอกินได้แหละ
ตัวนี้เป็นโยเกิร์ต
อันนี้ซะ
โยเกิร์ตก็จะใส่อันนั้น
นมสด รสหมากสตรอเบอรี่
โยเกิร์ตสตรอเบอรี่ตัวนี้หันอย่างกีวี
นี่บ่
แม่
เบิ่งสิมากินแบบบ่มีบ่วงเลย ยกเอาเลย
เขาลืมเอาบ่วงให้
<laughs>
เขาเบิ่งหน้าตาเขาคือสิบ่ใส่บ่วง <laughs> หรือว่าเขาหัวเขามาแต่จีนวะ <laughs> ไปจีนก็ใส่บ่วงอยู่ได้
อื้อ แซ่บอันนี้ค่ะ
แซ่บบ่
อื้อ
อ้าว
ส้มส้มเออ เรากินตัวนั้นมันเลี่ยนแล้วมากินตัวนี้มันตัดกันเลยมันส้มเด้
แซ่บบ่
แซ่บ
อืมแซ่บ
แบบตอนเรากินชีสแล้วมันเลี่ยนเด้
มัน เออตอนนั้นมันเป็นก้อนเค็มๆเนาะตอนนี้มันแบบ
แม่น
มันก็สิมีรสเค็มอยู่แต่มันมันมีน้ำแล้วอะมันมีความสมเนาะ
อืม มันก็ตัดกันเลยแซ่บเนาะ แบบบ่ใส่บ่วง <laughs>
แบบบ่ใส่บัว
ตัวเป็นกระปุกใหญ่มันบ่มีหยังผสมมันเป็นนมสดเลยเนาะ
ฮะ
ตัวนมสดค่ะ
เป็นยัง
เอ้า อันนี้ค่ะ
เออตอนนั้นมันมันบ่มีอันตัวนี้มันสิบ่หวานตัวนั้น
บ่
อืมมันก็สิแบบซีที่เรากินนั่นแหละแต่มันจะเป็นน้ำมันสิปะแล่มๆ
อืม แต่เรากินชีสแล้วมากินนี่มันตัดกัน
แซ่บเนาะ
แซ่บ
มันส้มมันสิออกส้มๆหวานๆเราก็ซีมอาหารหลายๆอย่างที่เราบ่เคยกินนะพี่น้องนี่ให้บัวคำซีมเป็นจั่งใดแต่ว่าที่เคยกินอยู่แล้วอันโยเกิร์ตเพราะว่ามันช่วยในการขับถ่ายเดะอืมแซ่บมันๆดีคือสิแซ่บอีหลีแหละบัวคำยกจองหมดแล้ว
หมด
ซีด
เป็นจั่งใด
<laughs> เป็นยัง
เป็นอย่างนี้
<laughs> เอ้ามันก็เป็นอันนี้ละสิ
บ่ทัน
มาให้เล็กหน่อยเลยจริง
มาเฟิร์สมันแดงสิห่างออกเลย
คำ
มาพ่อแล้ว
พอเลย <laughs> ว่าคำมาพอเลย มันละแสบจะตาย อืม มา
อ่ะ
ซิมเบิร์ขนม
อ่ะปากเนาะ อืม
ให้ร้านชิมมึงสิเว้ยอยู่อย่าเพิ่มไปอย่าเพิ่มไปอยู่นี่อยู่นี่
กินเอาพี่
อยู่นี่
แซ่บบ่กินใส่กล่องนี่นะแซ่บบ่
เป็นไง เป็นอะไร เป็นอะไร <laughs> โอ้ยมันแพงนะคะนะ
เป็นจังไดลูก
เออพวกข้ามแล้วเอาหายมืดก่อนบอนะมาสิกินต่อเสียดาย
สรุปว่ามื้อนี้ยังบ่ทันได้กลับบ้านพี่น้อง ตอนแลงพอดีว่าออกไปกินข้าวกับครอบครัว ขอบคุณ เอฟ ซี ฝั่งไทยที่ให้เงินไปกินพิซซ่า พอดีว่าหลานหั้นอยากกินกุ้งก็เลยพาเพิ่นมากินบุฟเฟ่ต์ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี